สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบ ในเกมแบ่งกลุ่มนัดแรก ประจำเช้าวันอาทิตย์ที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันยี่สิบเอ็ด กันหน่อยดีกว่า ก็มี สาม คู่นะฮะ เริ่มกันที่เวลก็เสมอกับสวิตเซอร์แลนด์ไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง เกมนี้สวิตเนี่ยนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ จากลูกโหม่งของบริวเอมโบโลในนาทีที่ สี่สิบเก้า ครับ ก่อนที่เวลมาตีเสมอได้จากลูกโขกของคีเฟอร์มัวในนาทีที่ เจ็ดสิบสี่ ก็เลยแบ่งกันไปทีมละ หนึ่ง คะแนนไปที่คู่นี้ฮะ เรื่องราวค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวครับ เดนมาร์กก็แพ้ให้กับฟินแลนด์ไป ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง เกมนี้ฟินแลนด์ได้ประตูชัยจากโจเอลโปฮันปาโลครับในนาทีที่ หกสิบ ครับ โดยที่เดนมาร์กเนี่ยจริงๆมีโอกาสตีเสมอได้จากจุดโทษของปีแอร์เอมิลฮอยเบิร์กครับ แต่ว่ายิงไม่เข้าครับผมก็เป็นฟินแลนด์ที่ทำเซอร์ไพรส์ช็อกไป ส่วนในเคสของเอ่อเกมที่ต้องหยุดลงไป เพราะว่าเจ้าคริสเตียนอีริกเซนครับหมดสติวูบลงไปในสนามครับ เป็นเหตุการณ์ที่น่ากลัวเลยทีเดียว ตอนนี้ก็แฟนบอลไม่ต้องห่วงอะไรครับ ตอนนี้อาการปลอดภัยดีแล้วครับ ได้รับการ confirm จากทางเดนมาร์กแล้วก็ยูฟ่าครับ ก็อยู่ในมือหมอแล้วปลอดภัยดีนะฮะ ส่วนอีกคู่หนึ่งเบลเยียมก็ถล่มรัสเซียคาบ้านไปเลยฮะ สามประตูต่อศูนย์ วันนี้เบลเยียมได้ สาม ประตูจากโรเมโลลูกากูครับ ยิง สอง ประตูนาทีที่ สิบ แล้วก็ แปดสิบแปด ครับ ส่วนอีกหนึ่งลูกมาจากโทมัสมูนิเย่ในนาทีที่ สามสิบสี่ นะฮะ ฟอร์มดีจริงๆนะสำหรับเบลเยียม นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนในตอนนี้เนี่ยกลุ่ม เอ อันดับหนึ่งก็เป็นอิตาลีครับมี สาม คะแนน อันดับสอง มี สอง ทีมสวิตเซอร์แลนด์กับเวลมีทีมละ หนึ่ง คะแนน ส่วนอันดับสี่ก็ตุรกีฮะมี ศูนย์ คะแนน ส่วนกลุ่ม B เนี่ยอันดับหนึ่งก็เป็นเบลเยียมครับเก็บไป สาม คะแนน ส่วนอันดับสองฟินแลนด์มี สาม คะแนนเท่ากันแต่ว่าประตูได้เสียเบลเยียมบวกสาม ส่วนฟินแลนด์บวกหนึ่งนะฮะ อันดับสามเป็นเดนมาร์กมี ศูนย์ คะแนน แล้วก็อันดับสี่รัสเซียมี ศูนย์ คะแนนครับประตูได้เสียเดนมาร์กดีกว่าเลยอยู่ที่สามไป ทิ้งท้ายกันที่โปรแกรมนัดถัดไปครับผมวันอาทิตย์นี้ครับผม สิบสาม มิถุนายนก็มี สาม คู่เช่นเดิม สองทุ่มครับทีมชาติอังกฤษครับจะเจอกับโครเอเชีย ห้าทุ่มออสเตรียเจอมาซิโดเนีย แล้วก็ตอนตีสองเป็นเนเธอร์แลนด์จะพบกับทางยูเครน ส่วนวันจันทร์ก็จะมีสกอตแลนด์เจอเช็ก โปแลนด์พบสโลวาเกีย แล้วก็สเปนเจอกับสวีเดน และเกมสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มนัดแรกนะฮะจะเตะวันอังคารที่ สิบห้า มิยอฮะก็จะมีฮังการีเจอโปรตุเกส แล้วก็คู่บิ๊กแมตช์ฝรั่งเศสพบกับเยอรมนี